สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต1 วันนี้นักเรียนก็กลับมาพบกับคุณครูยุวรีเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ บทเห่กล่อมพระบรรทม เห่เรื่องจับระบำ EP ที่ 2 นะคะ EP ที่ 1 นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนเนื้อหาแล้วก็รู้จักเนื้อเรื่อง รู้จักตัวละครนะคะ ในเรื่องบทเห่กล่อมพระบรรทม เห่เรื่องจับระบำไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนนะคะ เนื้อเรื่องที่เราได้เรียนไปเมื่อ EP ที่ 1 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูมาเลยค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ 1. เพื่ออธิบายความหมายของคำศัพท์ จากเรื่องบทเห่เรื่องจับระบำได้ 2. วิเคราะห์ลักษณะนิสัยของตัวละครได้ถูกต้อง 3. สรุปความรู้จากเรื่องบทเห่เรื่องจับระบำได้นั่นเองค่ะ เรามารู้จักปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่ากันก่อนเลยนะคะ ฟ้าแลบเกิดจากการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้าภายในก้อนเมฆหรือระหว่างก้อนเมฆที่อยู่ติดกันนั่นเองค่ะ ส่วนฟ้าผ่านะคะนักเรียน ฟ้าผ่าก็เกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าระหว่างก้อนเมฆกับพื้นโลกนั่นเองค่ะ ส่วนฟ้าร้องนะคะ ก็เกิดจากการที่ เกิดฟ้าแลบฟ้าผ่า อากาศโดยรอบนะคะ ก็จะมีอุณหภูมิที่สูง ทำให้อากาศขยายตัวอย่างรวดเร็ว จนเกิดเสียงดังมาก ที่เราได้ยิน กันนะคะ ตอนช่วงฝนตก ก็จะได้ยินเสียงดังเปรี้ยง เปรี้ยง นั่นแหละค่ะ คือเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านั่นเอง บทเห่กล่อมพระบรรทมเห่เรื่องจับระบำไหนใครทราบบ้างเอ่ยว่าเรื่องนี้ใครเป็นผู้แต่งและแต่งขึ้นในสมัยใด ติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากเลยค่ะเด็กๆผู้แต่งก็คือท่านสุนทรภู่นะคะแต่งขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มานะคะบทเห่กล่อมพระบรรทมคือบทเห่กล่อมสำหรับเจ้านายนะคะที่ทรงพระเยาว์ใช้เวลาไกวพระอู่ให้บรรทมนั่นเองค่ะสุนทรภู่เนี่ยนำเนื้อความจากเรื่องราวในวรรณคดีบ้างตำนานบ้างมาแต่งเป็นเนื้อร้องสำหรับเป็นทำนองขับกล่อม เมื่อขับ ทำนองเพลงมีการเอื้อนเสียงทำให้จังหวะของบทประพันธ์กลมกลืนแม้เวลาอ่านปกติก็ไพเราะสื่อความหมายได้อย่างลงตัวนั่นเองค่ะ เรามารู้จักตัวละครหลักกันก่อนเลยนะคะ วันนี้ครูก็จะแนะนำตัวละครที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ตัวละครหลักในเรื่องนี้ก็คือ นางมณีเมขลานะคะ นางมณีเมขลาเนี่ยเป็นชื่อของนางฟ้าองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นสนมของพระอินทร์นะคะ เป็นธิดาของพญามังกรนะคะ นางมณีเมขลาเนี่ยเป็นธิดาของพญามังกร เจ้าแห่งเมืองสมุทร นางครอบครองดวงแก้วมณีทำให้มีฤทธิ์มาก และนางก็มีนิสัยล่าเริง ชอบเล่นสนุกสนาน ชอบร่ายรำ ชอบแต่งตัวสวยงามประดับเพชรนิลจินดา นางยังมีเมตตาและมีความกล้าหาญอีกด้วยค่ะ พระอินทร์เนี่ยได้ให้นางทำหน้าที่ดูแลมหาสมุทรคอยช่วยเหลือคนประสบภัยต่างๆนะคะ ตัวละครหลักตัวที่สองนะคะ ก็คือรามสูร รามสูรเนี่ยเป็นยักษ์กายสีเขียว มีฤทธิ์มาก มีขวานเพชรเป็นอาวุธ รามสูรเป็นเพื่อนรักกับพระราหู รามสูรต้องการจับนางเมขลาไปถวายพระอินทร์เพื่อให้ประทานพรช่วยราหูเพื่อนของตนนั่นเองค่ะ บทเห่กล่อมพระบรรทม เห่เรื่องจับระบำ เนื้อเรื่อง เห่เรื่องจับระบำสุนทรภู่นำเนื้อความจากตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้าและความเชื่อเรื่องการเกิดฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ในฤดูฝนมาแบ่งเป็น3ตอนดังนี้ค่ะเด็กๆ ตอนที่1 เมขลาจับระบำ ตอนที่2 รามสูรขว้างขวาน ตอนที่3 เมขลาล่อแก้ว ตอนที่1เมขลาจับระบำกล่าวถึงฤดูฝนเหล่าเทวดานางฟ้าพากันเหาะมาร่ายรำด้วยลีลาอันงดงามกับดนตรีต่างหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน เฮเอยนางเอกมณีเมขลา ลอยเร่ในเมฆาถือจินดาดังดวงแก้ว ขออภัยค่ะดังดวงดาวโยนเล่นเห็นแก้วสว่างแวววามวาว ลอยฟ้า เวหาหาว รูปราวกับกินรี เฮเอยนางเอกมณีเมขลาลอยเล่ในเมฆาเมฆาก็คืออะไรคะเด็กๆก้อนเมฆนั่นเองค่ะ จินดาจินดาก็คือดวงแก้วที่นางมณีเมขลาถือนั่นเองค่ะ ส่วนเวหาหรือหาวก็คือท้องฟ้านะคะ ทรงเครื่องเรืองจำหลัด อารามรัศมีชวี ชูช่วงดวงมณีเลื่อนลอยลีลามา เลียบรอบขอบทวีปอยู่กลางกลีบเมฆาเชยชมยมนาเฝ้ารักษาสินธุ จำหลัดนะคะจำหลัดหมายถึงสว่างชวีก็คือผิวกายยมนาก็คือแม่น้ำใหญ่ส่วนสินธุก็คือมหาสมุทรนั่นเองค่ะ ตอนที่1นะคะเมขลาจับระบำกล่าวถึงนางเมขลาผู้เป็นธิดารักษาสมุทรถือแก้วมณีเหาะมาร่ายรำร่วมกับเหล่าเทวดา นางฟ้าอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินครั้นปัจฉิมคิมหันถึงวสันตะฤดูฟ้าคำลนฝนฟูเสียงสู้สู้สาดเซน ลอยล่องละอองอาบกระสินซาบสวงเย็น เคยรำละบำเบ็ญ ล่อเล่นกับเทวัน ชูแก้วแววสว่างรำด้วยนางสาวสวรรค์ล่อเลี้ยวเกี่ยวพันพวกเทวันกั้นกลาง ช่วยฉุด ยุดหยอกสัพพยอกเย้านาง โยนแก้วแววสว่างให้เนตรพร่างพรายเอ่ย เทวันนะคะ เทวันก็คือเหล่าเทวดานะคะ มารู้จักคำศัพท์กันนะคะ สัพพยอกก็คือการหยอกเย้านะคะ เนตรก็คือดวงตานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ตอนที่2 รามสูรขว้างขวาน กล่าวถึงรามสูรยักษ์เกเรผู้มีฤทธิเดช ปรากฏตัวขึ้นที่ใด เทวดานางฟ้าที่ชุมนุมกันอยู่ ก็จะพากันตกอกตกใจกลัวเตลิดหนีกระจัดกระจายไปหมดนะคะ เฮเอยเฮนาม เทพ รามสูรมาร มีมือถือขวาน อยู่วิมานมณีนิน นาเขียวเขี้ยว งอก สีเหมือนดอกอินทนิน เมืองสวรรค์ชั้นอิน เกรงสิ้นทุกเทวา เลี้ยวรอบขอบพระเมรุ ตรวจตระเวนเวหา เห็นนางเอกเมขลา โยนจินดาดังเปลวเพลิง มารนะคะ มารก็คือยักษ์นั่นเองค่ะ วิมานก็คือที่อยู่ของเทวดานะคะ ดอกอินทนินก็คือดอกไม้สีม่วงแดง เคยเห็นไหมคะเด็กๆ ส่วนเมนนะคะ ไม่ใช่เมนเผาศพนะคะ เมนในที่นี้ก็คือ ชื่อภูเขา ยอดเป็นที่อยู่ของ พระอินทร์นั่นเองค่ะ ยอดเขาพระสุเมรุนะคะ ก็คือที่อยู่ ของพระอินทร์นะคะ กับสุรางคนางสวรรค์ กับสุรางนางสวรรค์ ฝูงเทวันบันเทิง จับระบำทำเชิง รื่นเริงบันเทิงใจ คิดจะใครได้แก้ว เลิศแล้วแววไว แกว่งขวานชาญชัย โลดไล่เทวา ต่างวิ่งทิ้งกลับ โทนทับรัมมนา กลัวยักษ์นักหนา หลบหน้าหนีไป เทวดานางฟ้านะคะ เมื่อเจอกับรามสูรต่างก็พากันวิ่งหนีนะคะ แล้วก็คือหนีไปไม่มีใครอยากจะ พบ กับ รามสูรนะคะ ใครเจอก็คือต้องหนีค่ะ สุรางนะคะ สุรางก็คือนางฟ้า กรับโทนทับรัมมนาก็คือเครื่องดนตรีนะคะ ที่อยู่บนสวงสวรรค์นั่นเองค่ะ ตอนที่3นะคะ เมขลาล่อแก้ว นางเมขลาเจอกับรามสูร รามสูรได้ขว้างขวานใส่นางเมขลา แต่ด้วยฤทธิ์ของแก้วมณีทำให้พลาดไปซะทุกครั้งนะคะ ทำให้เกิดเป็นตำนานฟ้าแลบฟ้าร้องนะคะ เมขลากล้าแก้ว ล่อแก้วแววไว โยนสว่างเหมือนอย่างไฟ ปราบในเนตรขุนมาร หน้ามืดฮึดฮาด กลิ้วกลาดโกรธทยาน แขนนางขว้างขวาน เปรี้ยงสถานโลกา ฤทธิ์แก้วแคล้วคลาด ยิ่งกลิ้วกราดโกรธา โลดไล่ไขว่คว้า เมขลาล่อเวียน ในเนตรหรือในเนตรนะคะก็คือดวงตา ขุนมารก็คือยักษ์นั่นเองค่ะ กริ้วโกรธาก็คือการโกรธนะคะ เมขลากล้าแก้วนะคะ อันนี้ก็คือที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ ซ้ำกัน โอเค ต่อไปนะคะ ยักษ์โถมโจมโจร นางก็โยนวิเชียร หลีกลัดฉวัดเฉวียน ล่อเวียนวงวน เปรี้ยงเปรี้ยงเสียงขวาน กองสถานสากล ไล่นางกลางฝน มืดมนในเมฆา นวลนางนั้นช่างล่อ รั้งรอร่อนรา เวียนไวไปมา ในจักรราศีเอ่ย วิเชียร วิเชียรก็คือเพชรนะคะ ก็คือดวงแก้วของ นางมณีเมขลาที่ถืออยู่นะคะ ส่วนสากลก็คือทั้งหมด จักรราศีก็คือวิถีโคจรของดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เรียนมา2วันแล้วเนาะ EP ที่1เราก็ได้ดูเนื้อหาดูเนื้อเรื่อง แล้วก็ฟังเป็นนิทานนะคะ ส่วน EP ที่2เนี่ย คุณครูก็ จะมาทบทวนให้นักเรียนเนี่ยเป็นตอนๆเนาะ ตอนที่1 ตอนที่2 และตอนที่3นะคะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ สนุกด้วย ได้รู้จัก ปรากฏการณ์ฟ้าร้องฟ้าแลบด้วยเนาะ เดี๋ยวเราเรียนจบกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็มี แบบฝึกนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์เห่เรื่องจับระบำ 1 ถึง 6 เหตุการณ์ที่ 1 คืออะไรนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะกอไก่เมื่อจับไม่ทันก็ใช้ขวานขว้างแต่ไม่ถูกเพราะเมขลาใช้แก้วล่อจนเป็นฟ้าแลบ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เท่าไหร่ยังไม่เฉลยนะคะ ถึงขอไข่ถึงวสันตฤดูนางเมขลาออกมาล่อแก้วจับระบำรำฟ้อนกับเหล่าเทวดาและอัปสร ขอควายรามสูรเห็นนางเมขลาล่อแก้วจึงเที่ยววิ่งไล่จับนางเพื่อแย่งแก้วมณี งองูพอรามสูรตามทันนางก็โยนดวงแก้วเกิดแสงเข้าตารามสูรให้ตาพร่ามัวจอจานรามสูรก็โกรธพอหายมัวตาก็ขว้างขวานเกิดฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเปรี้ยงชอชิงนางเมขลาเยาะเย้าทำท่าจะให้แก้วแล้วก็ไม่ให้ผละหนีไปเสียก็คือทำท่าเหมือนจะเอาลูกแก้วให้รามสูรแต่เมื่อรามสูรมาใกล้ๆก็หนีไปนะคะทำให้ รามสูรเนี่ยยิ่งโกรธนะคะเหมือนเป็นการยั่วโมโหเนาะ พร้อมหรือยังคะที่จะทำกิจกรรมนี้ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ เหตุการณ์ที่1ก็คือเมื่อถึงวสันตฤดูก็คือฤดูฝนนะคะนางเมขลาก็จะออกมาล่อแก้วจับระบำรำฟ้อนกับเหล่าเทวดาและนางฟ้าอัปสรก็คือนางฟ้านะคะ เหตุการณ์ที่2คืออะไรคะ รามสูรเห็นนางมณีเมขลาล่อแก้วนะคะจึงเที่ยววิ่งไล่จับนางเพื่อแย่งแก้ว ดวงแก้วมณีนั่นเองค่ะเหตุการณ์ที่3คือนางเมขลาย่อเย้าทำท่าจะให้แก้วแล้วก็ไม่ให้นะคะผละหนีไปนะคะ เหตุการณ์ที่4พอรามสูรตามทันนางก็โยนดวงแก้วเกิดแสงเข้าตารามสูรทำให้รามสูรเนี่ยเกิดตาพร่ามัวนะคะเพราะว่าแสงของดวงแก้วเนี่ยแสงจ้ามากนะคะ เหตุการณ์ที่5นะคะรามสูรโกรธมากพอ หายตาพร่ามัวนะคะก็ขว้างขวานทำให้เกิดเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเปรี้ยง ไม่ว่าจะขว้างขวานไปสักกี่ครั้งนะคะก็ไม่ได้ทำให้นางเมขลาเนี่ยเป็นอันตรายเลยนะคะเพราะว่าดวงแก้วเนี่ยช่วยป้องกันนะคะ ทำให้นางเนี่ยไม่ได้รับอันตรายนะคะ สุดท้ายนะคะลำดับที่ 6 ก็คือกอไก่นั่นเองค่ะเมื่อ จับไม่ทันก็ใช้ขวานขว้างแต่ไม่ถูกเพราะเมขลาใช้แก้วล่อจนเป็นฟ้าแลบนั่นเองค่ะ จากการที่เรียนเรื่องนี้จบไปนะคะทำให้นักเรียนรู้จักปรากฏการณ์ฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะรู้จักตำนานด้วยนะคะตำนานการเกิดฟ้าร้องฟ้าแลบด้วยนะคะ บทเฮกล่อมพระบรรทม เห่เรื่องจับระบำ เห่เรื่องจับระบำ ให้ความรู้เรื่องตำนานสายฟ้าของไทยนั่นเองนะคะ สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของคนในอดีต ในการอธิบายเกี่ยวกับการเกิดฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวได้อย่างสนุกสนานนะคะ อีกทั้งได้เรียนรู้กาบกลอน การใช้คำภาษาไทยที่สวยงาม ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในภาษานะคะ ศิลปะ วัฒนธรรมของไทยด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนดูแลตัวเองดีๆนะคะ อย่าลืม สวมแมสเว้นระยะห่าง แล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่นะคะ ทุกครั้งนะคะ ทั้งตอนที่อยู่ในบ้านและนอกบ้านนะคะสำหรับวันนี้คุณครูยุรีก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ